สวัสดีครับ น้องๆ KU 84 ที่รักทุกคนนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิชนะครับ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตและพัฒนาอย่างยั่งยืน เรียกง่ายๆว่าอาจารย์แป๋งนะครับ เจอกันที่ไหนอย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ นะครับ วันนี้นอกเหนือจากที่อาจารย์จะมาแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับ ในฐานะที่ได้ก้าวเข้ามาสู่รั้วนนทรีมาเป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ด้วยความอบอุ่นแล้วนะครับ อาจารย์ยังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะขออนุญาตรบกวนเวลาของทางคณะสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อพูดคุยนะครับ ชวนน้องๆนะครับ คุยกันในประเด็นสำคัญที่มีผลเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของการพัฒนานิสิตของเราควบคู่ไปกับการดูแลรักษาโลกของเราให้มีความยั่งยืนไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการแนะนำเรื่องของ SDG กับการขับเคลื่อนกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เราไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปกันที่ภาพสไลด์แรกกันเลยนะครับ เรื่อง SDG นะครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นนโยบายสำคัญที่ทางมหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้กำลังให้ความสำคัญกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดูแลน้องๆนิสิตในแง่มุมของเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาวะต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่คือสองเรื่องราวสำคัญที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะทำงานเพื่อเพื่อพวกเราเพื่อน้องๆทุกคน แล้วประเด็นในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ อาจารย์ก็อยากจะชวนพวกเราคุยสั้นๆนะครับ แนะนำที่มาที่ไปสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักในเรื่องของ SDG หรือความยั่งยืนมากมายนักนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ความสำคัญของ SDG นะครับ ว่าในปัจจุบันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ มันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของคนไม่ใช่เฉพาะยุคเราแต่เป็นในเจเนอเรชันต่อๆไปนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เราทำเพื่อโลกของเรา เราทำเพื่อลูกหลานของเรา เพื่อคนในเจเนอเรชันต่อไปนะครับ ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ ในช่วงตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานะครับ จากศัพท์ VUCA World ซึ่งมันอธิบายถึงความผันผวนความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของความคลุมเครือความซับซ้อนความไม่แน่นอนความผันผวนในแง่มุมต่างๆ แต่ณปัจจุบันสถานการณ์มันได้ยิ่งทวีความซับซ้อนเข้าไปอีก มันก็เลยมีศัพท์ใหม่ที่เรียกกันว่า Barney World หรือว่าเป็นโลกที่มีความเปราะบาง sensitive ในทุกแง่มุมสังคมคนต่างๆ ความวิตกกังวล ความเข้าใจได้ยาก และมันไม่เป็นเส้นตรง คือเรื่องราวเหล่านี้มันมันมันบอกอะไรเราครับน้องๆ มันบอกถึงว่าไอ้สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกเราของเราเหล่านี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ พิจิตหรือว่าคาดเดาได้เลยว่า ณ ปัจจุบันณตอนนี้อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก เราอาจจะเกิดโรคระบาดโรคโควิดระลอกใหม่เกิดขึ้นก็ได้ ที่ทำให้สถานการณ์ในโลกมันมีความเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง หรือมันอาจจะเกิดภัยพิบัติในรูปแบบใหม่ๆกับโลกของเรา หรือแม้แต่ตัวเราเอง เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าสภาพ ความคิดสภาพจิต สภาพเศรษฐกิจสังคมของเรา มันจะมันจะไปในทิศทางไหนอย่างไร นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยของเรา แต่มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลก จะมากจะน้อย ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการรองรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ ซึ่ง บาร์นี่เวิลด์ตรงนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกอย่างมากมาย เรื่องของ มลภาวะการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศความแห้งแล้งต่างๆเหล่านี้นะครับ สถานการณ์ไฟป่าไฟพิบัตินะครับ หรือแม้แต่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลของเรา ความยากจนความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ช่องว่างระหว่างวัย ช่องว่างระหว่างเพศ ความไม่มั่นคงทางอาหาร ความหิวโหย สถานการณ์คอร์รัปชันต่างๆ ไปจนถึงโรคระบาดโรคโควิด การฆ่าตัวตาย สุขภาพใจ สุขภาพกายที่ลดน้อยถอยลงทุกๆวัน ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ปัญหาการกราดยิง เราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์เหล่านี้มันจะมาถึงเราเมื่อไหร่ โลกของเรา จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนอย่างไร นอกเหนือจากในประเด็น ที่เกี่ยวข้องอย่างนี้ มันยังมีในเรื่องของพลังงานเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการจ้างงาน โอ้ปัญหาจราจรขยะรถติดนะครับ เรื่องของความไม่เท่าเทียมทางเพศนะครับ อีกมากมาย ในที่ประชุม ยู เอ็น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันสิบห้า ได้มีการรวมตัวกันของผู้บริหารระดับโลกนะครับ ประกาศออกมาเป็นประชาคม แห่งศตวรรษว่าแห่งสหัสวรรษขออภัย ประกาศออกมาเป็นประชาคมแห่งสหัสวรรษนะครับว่า มันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนในโลก จะต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจารย์รีวิวให้น้องๆได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ บนโลกเหล่านี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เราจะมีเครื่องมืออะไรในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เรื่องนั้นก็คือ SDG หรือ Sustainable Development Goals เบื้องต้นอาจารย์ไม่อยากใช้เวลาในเรื่องนี้มากมายนะ แต่ผมคิดว่าในแหล่งข้อมูลต่างๆในปัจจุบันน้องๆสามารถสืบค้นข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้ได้อยู่ตลอดเวลา ระหว่างที่อาจารย์บรรยายอยู่ น้องๆอาจจะลอง search คำว่า SDG จากในมือถือของน้องๆ น้องๆจะเห็นข้อมูลที่มัน โอ้โหพรั่งพรูออกมาอย่างมากมาย ลองอ่านลองทำความเข้าใจดูในเบื้องต้นเพราะอาจารย์ไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายในรายละเอียดกับน้องๆมากนะ แต่ประเด็นสำคัญอยากให้น้องๆได้ concern ว่านี่คือ เป้าหมายของโลก ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเรา มันมีความเชื่อมโยงกับทุกชีวิตและสรรพชีวิตบนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ พืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ แล้วถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆมากที่สุด การพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Development Goals มันคือการพัฒนาที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคนรุ่นหลัง มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าสิ่งที่เราบริโภค สิ่งที่เราใช้ สิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เราจะทำยังไง เพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบไปถึงคนรุ่นต่อไป ต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้ในปัจจุบัน มันจะเหลือถึงลูกหลานเราไหม ปลา หมู ไก่ อาหารต่างๆ พื้นฐานต่างๆ เราถ้าเรากินมันให้หมดนะวันนี้ แล้วคนที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ตามหลังเราอ่ะ เขาจะอยู่เขาจะกินกันยังไง นี่เป็นประเด็นสำคัญที่อยากฝากน้องๆไว้นะครับ นี่คือ key point นี่คือหัวใจสำคัญของคำว่า SDG หรือว่า Sustainable Development Goals คือการคิดถึงคนรุ่นหลังที่จะตามมา ซึ่งมันจะมีมิติที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมต่างๆ เหล่านี้อยู่พอสมควร วงกลมสีๆเหล่านี้ที่น้องเห็นมีความสวยงามเหล่านี้ มันคือตัวที่ represent เป้าหมายต่างๆ เพื่อทำให้มีความเข้าใจกันมากขึ้น นี่คือเป้าหมาย สิบเจ็ด ข้อ Sustainable Development Goals มีอยู่ สิบเจ็ด ข้อ โดยแบ่งเป็นเรื่องราวประมาณ สี่ เรื่องหลักๆ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ เรื่องแรกเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของผู้คน จะมีเรื่องการขจัดความยากจน การลดความหิวโหย ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องของการศึกษา เรื่องของความเท่าเทียมทางเพศ ไปในหมวดที่สองเป็นเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงทางเศรษฐกิจ ก็จะเป็นในเรื่องของพลังงาน เรื่องของเมือง เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องของการบริโภคที่ยั่งยืน หรือในประเด็นหมวดที่สามก็เป็นเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็จะมีเรื่องน้ำ มีเรื่องการรับมือการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ เป็นเรื่องของสัตว์น้ำสัตว์บกอะไรต่างๆนี้รวมทั้งสรรพชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ และมาอยู่ในหมวดที่สี่ก็คือข้อ สิบหก และ สิบเจ็ด นี่ก็คือความร่วมมือ ความร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อสนับสนุนให้เกิดเป้าหมายที่ สิบเจ็ด ทั้ง สิบเจ็ด มันบรรลุเป้าหมายอย่างสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวที่เป็นความรู้ในระดับสากล ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้องการสื่อสารให้มาถึงน้องๆ นิสิตใหม่ทุกคน ในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโลก ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของโลก เราเป็น global citizen การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ มันมีผลกระทบเชิงบวกเชิงลบกับตัวเรา ความร่วมมือมีความสำคัญมากกว่าแต่ก่อน SDG จะช่วยพัฒนายกระดับความคิดของเรา ที่เราเคยคิดเพียงแต่เรื่องของตัวเอง ตอบสนองแค่ความต้องการของตัวเอง แต่เราจะเริ่มมองโลกใบนี้ให้ไกลขึ้น ให้กว้างขึ้น เราจะมองชีวิตของผู้อื่นอย่างมีคุณค่ามากขึ้น เราจะไม่เอาตัวเองเป็น self-center อีกต่อไป แต่เราจะคิดถึงสภาพรวมหรือที่เรียกว่า ecosystem หรือ the whole system ให้มากขึ้น เราจะลดละเลิก พฤติกรรมที่คิดแต่เรื่องความตอบสนองต้องการความต้องการตัวเองหรือ Ecosystem ไปอยู่ Ecosystem ก็คือการมองในภาพรวม Holistic Sustainable Natural Balanced Interdependence ต่างๆเหล่านี้นะครับนี่คือคำศัพท์ที่มันเกี่ยวข้อง ที่อยากทำให้พวกเราได้รู้จักไว้ เราลองมายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าถ้ามีปัญหาใดสักปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเรายกตัวอย่างนี้นี่คือความเปราะบางที่เกิดขึ้นกับเยาวชนในปัจจุบันปัญหาสุขภาพจิต แล้วเรามานึกว่าไอ้ปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันส่งผลอะไร กับชีวิตเราบ้างแล้วเรามาเชื่อมโยงกับเป้าหมาย SDG สิบเจ็ด ข้อโอ้โหมันต่อภาพจิ๊กซอว์ออกมาได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Good Health and Well-being แน่นอนเวลาเรา สุขภาพ จิตไม่ดีวิตกจริตวิตกกังวลต่างๆเราก็ไม่สามารถเรียนหนังสือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลมาถึงเรื่องของ ความหิวโหยความยากจนด้วยเพราะเราก็อาจจะ ถ้าทำงานอยู่เราก็ไม่มีสมาธิไม่มีไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะไปทำงานส่งผลต่อในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานก็ส่งผลในเป้าหมายข้อที่แปดด้วยนะครับหรือเรื่องของการเรียนรู้ก็ตกลงอย่างแน่นอน มาจนถึงในเรื่องของข้อสิบและข้อสิบหกต่างๆนี่คือความสำคัญในเชิงระบบ ที่อาจารย์อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าปัญหาถ้าเรานึกขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง นะครับแล้ว โอ้โหมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ SDG อยู่มากพอสมควรหรือแม้แต่ปัญหาทางด้านสภาพแวดล้อมปัญหาโลกเดือด global boiling ในปัจจุบัน มันไปแตะในหลายๆมิตินะฮะทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ ส่งผลทุกอย่าง สุขภาวะความหิวโหยความยากจนความสั่นคลอนความเป็นเมืองสั่นคลอนชีวิตบนโลก บนผิวน้ำผืนน้ำต่างๆเหล่านี้นะครับ รวมทั้งในเรื่องของการมีแหล่งน้ำที่สะอาดใช้งานได้ด้วยในข้อที่หกนะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นี่แหละเป็นตัวอย่างให้เราเห็นได้ง่ายๆถึงความเชื่อมโยง ของ SDG มาถึงตัวเรามาถึงเราที่เป็นอยู่ในฐานะเป็นหน่วยเล็กๆอยู่บนโลกใบนี้แต่ สิ่งต่างๆที่เราได้กระทำบนโลกใบนี้มันล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งนั้นนะครับ ทางแก้ของเราเราต้องสร้าง สังคมแห่งความยั่งยืนหรือว่า SDG Community ให้เกิดขึ้น เริ่มต้นจาก ตัวเราเองก่อนนะครับขยายวงไปสู่เพื่อนฝูงของเราไปสู่ระดับคณะไปสู่ในระดับมหาวิทยาลัยและก้าวเข้าไปสู่ในสังคมประเทศของเราต่อไป ในส่วนของนโยบายจากท่านผู้บริหาร นี่คือท่านนายกสภามหาวิทยาลัยของเรานะครับท่านดอกเตอร์กฤษณพงศ์กีรติกรท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการปลูกฝังความยั่งยืน ค่านิยมระดับโลก ค่านิยมที่คนทั้งโลกต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ไขให้เกิดขึ้นกับ นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกคนว่านี่คือคุณค่า ของบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เขาจะไม่คิดถึงเรื่องตัวเอง แต่เขาจะคิดถึงเรื่องของสังคม เรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของโลกมาก่อนตัวเราเอง และในส่วนของท่านอธิการบดีนะครับ ท่านได้เป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ปักหมุดหมายแห่งความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในการขับเคลื่อนกิจกรรมนิสิตของเรา ชีวิตของน้องๆต่อจากนี้ที่เราจะเข้ามาสัมผัสกิจกรรมนิสิตต่างๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้มากยิ่งขึ้นนั้น เราจะเห็นนะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของ SDG อยู่ในทุกมิติ ซึ่งเราคงได้ บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ผ่านสิ่งที่น้องจะได้พบในโอกาสต่อๆไป ด้วยการลงมือทำด้วยการสัมผัส ด้วยการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตัวเอง อาจารย์ยืนยันว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยหน่วยงานกองพัฒนานิสิตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดการขับเคลื่อนสังคมแห่งความยั่งยืน ผ่านกิจกรรมของนิสิตร่วมกันกับทางสโมสรนิสิตและทางคณะของน้องๆ อย่างแน่นอนนะครับ แนวคิดเหล่านี้มันถูกถ่ายทอดลงมาตั้งแต่ในระดับโลกไปจนถึงระดับประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นโยบายของกระทรวงอวมีการพูดถึงในเรื่องของพัฒนาคนพัฒนาความไปสู่ global citizen และปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของความเข้าใจการเรียนรู้และการลงมือทำในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง นี่คือนโยบายทางด้านความยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเราจะบูรณาการลงไปในทุกมิติของการใช้ชีวิตอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรและ Ecosystem ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทางด้านกิจการนิสิตก็พร้อมที่จะตอบสนองและรองรับกิจกรรมเหล่านี้นะครับผ่านกิจกรรมของสโมสรนิสิตผ่านกิจกรรมของชมรมต่างๆนี่คือการแยกสัดส่วนลงมาว่ากิจกรรมนิสิตต่างๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มันถูก allocate งบประมาณลงไปในเป้าหมาย SDG ข้อไหนบ้างอย่างไร เรารอน้องๆที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเริ่มต้นมี KU Green Blood Camp ซึ่งได้มีการ kick off รุ่นที่หนึ่งไปแล้วเราหวังว่าน้องๆจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้เพื่อเป็น SDG อาสาขับเคลื่อนโลกขับเคลื่อนการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทั้งในระดับมหาวิทยาลัยในระดับสังคมประเทศและขับเคลื่อนโลกไปด้วยกัน แพลตฟอร์มทางด้านกิจกรรมต่างๆในแง่มุมการให้ความรู้การประกวด รวมทั้งการสนับสนุนให้เกิดการลงมือปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมทางด้านความยั่งยืนจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่น้องๆได้ก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่มาเป็น KU 84 แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องราวเหล่านี้รอพบน้องๆอยู่อย่างแน่นอน อาจารย์ขอฝาก SDG for Gen Z ไว้ด้วยการสื่อสารภาษาง่ายๆในเรื่องราวของเป้าหมายการพัฒนาและยั่งยืนซึ่งเดี๋ยวทางกองพัฒนานิสิตจะให้ข้อมูลไว้สำหรับสโมสรนิสิตทุกคณะเพื่อเป็นการเผยแพร่เพื่อเชื่อมโยงเป้าหมาย SDG ทั้ง สิบเจ็ด ข้อให้มันอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของน้องๆทุกคนด้วยภาษาที่สื่อสารง่ายๆ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด เรื่อง สิบเจ็ด ประเด็น แล้วก็ ก้าวเข้ามาเป็น Green Blood Camp ในรุ่นต่อๆไป ก้าวเข้ามาเป็น SDG อาสาร่วมกันกับเรานะครับ รอพบน้องๆอยู่ทุกคนครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีต้อนรับ KU 84 ทุกคนอีกครั้งครับ ขอบคุณนะครับ